ยอดเยี่ยมนี่ตัวแรกกันค้าช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาเก้าอี้ให้มวยนั่งคอยเลยครับเอาเก้าอี้ให้มวยนั่งคอยเลยครับ ครับ อิทธิพงศ์มังคูลนะครับ คนเป็นโฆษกเนี่ยหลายเรื่องนะ โอ้ดร.ยุทธชัย ไม่ได้ทักขอโทษที เห็นภูฟ้าแล้วก็เลยไม่ได้ทักดร.ยุทธชัยสุโขสิทธิ์ วันนี้บริษัทเพชรยินดีมากันหมดเลยทีเดียวนะครับทำมวยที่ไปต่อยศึกเพชรยินดี นะครับมากันเพียบเลยทีเดียว นะครับมา ครับแม่มาครับ ทีมงานของอยุทธชัยมากันเพียบครับ มาวันนี้ไอ้มนรัก ยอดมวยทางทีวีมารู้ก็มาต่อย ขึ้นทางเลือกเซียนเหมือนกัน มาเลยเยี่ยมเยี่ยมเห็นปล้ำโชว์ลีลาออกชกอยู่ ทักษะนี่ไม่แตกต่างคูโบกับโกแรกเอา3 4 5 6 7นั่นผมว่าแล้ว สาเหตุเพราะว่าเยี่ยมบุญซ้อมหนักเกินไปพักผ่อนน้อยครับคูโบกินปลา เยี่ยมไม่ได้แต่